วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Thruxton เก้าร้อย กันนะครับ ว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกคันนึงนะครับของ Triumph นะครับ ที่เราได้เอามา modify แล้วก็แต่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ คันนี้อาจจะไม่ได้ตัดท้ายนะครับ แต่ก็ตีทรงใหม่จัดทรงหมด ทั้งคันเลยนะครับ ให้เป็นอ, ออกทรงแบบแบรดๆนิดนึง คันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่ดูแล้วดำดุนะครับ แล้วก็ผมว่าคันนี้ก็ชัดเจนอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่สนใจตอนนี้ราคา Thruxton เก้าร้อยครับ จับต้องได้ราคาไม่แพง แล้วก็สามารถมา สามารถเอามา custom ได้โดยที่เราแบบว่าไม่เสียดายรถเลยครับ สามารถแล้วก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า ให้ดูผิวเผินก่อนนะครับ ตัวนี้เราจะทำคล้ายๆ ที ร้อยนะครับอ่าเป็นตัวหม้อลมนะครับอ่าฮะหรือตัวที่เขาเรียกว่า oil cool อ่าตัวนี้จะเป็น Triumph ตัวหนึ่งนะครับที่ยังเป็นรุ่นเก่ายังเป็นใช้ สายคันเร่งอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะแต่งง่ายนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่า หนึ่งราคาตอนนี้มือสองอาจจะราคาไม่แพงเพราะรถใหม่อาจจะไม่มีขายแล้ว ก็จะเป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือซื้อมาแล้วก็มาแต่งกันนะครับ ได้เยอะมาก อันนี้เราก็ มันจะคือตัว Thruxton นะครับ คือสายหมอบ แต่สายหมอบเราสามารถที่จะเปลี่ยน เจ้าตัวแฮนด์นะครับ ให้เป็นยกขึ้นมานะครับ แต่ตัวพักเท้าเนี่ย ตัวนี้ยังเป็นเกียร์โยงที่ยังถอยหลังไปอยู่นะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนแฮนด์ขึ้นมาได้โดยที่เราโดยที่เราเวลาการขับขี่ของเราอะได้สะดวกแล้วก็สบายขึ้น เดี๋ยวดูท่านั่งก่อนนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่า เอ๊ะ คันเกียร์มันถอยหลังไปนะ แล้วทรงขี่มันจะเป็นยังไงเนี่ยครับผมจะทำท่าให้ดูนะครับเนี่ยตอนเวลาเราขี่นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพวก ที ร้อยพวกนี้ครับขาเราจะอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้เราจะกระเถิบถอยหลังมาหน่อยนึง ก็บางทีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ ที ร้อยก็ได้นะครับสามารถซื้อ Thruxton มาแต่งก็ได้นะครับเพราะ Thruxton จะราคาค่อนข้างถูกกว่านะครับ ดูท่าขี่ก่อนเวลาเราขี่ก็อยู่ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเวลาเราหมอบนะครับเวลาเราหมอบก็อยู่ประมาณนี้ครับโอ้แบบ ได้เลยนะครับ เมื่อกี้สาธิตล้อเล่นนะครับ คันนี้ครับแต่งอะไรกันไป หลายอย่างหลายทรงเลยเราเริ่มจากด้านท้ายกันก่อนเลย จากของเดิมนะครับที่เป็นบังโคลนยาวๆนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นท้ายสั้น เป็นท้ายสั้นๆเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายมีสุกใต้ทะเบียนอยู่ด้านด้านล่างนะครับราคาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนเจ้าเบาะ เบาะตัวนี้นะครับเบาะเดิมส่วนใหญ่จะเป็นตูดมดที่เป็นไอ้นี่มาอันนี้เราเปลี่ยนโครงเบาะใหม่แล้วก็ตีสร้างงานเบาะขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเป็นเบาะสำเร็จทั่วไปส่วนใหญ่จะยาวแต่ของเราจะค่อนข้างที่จะสั้นเข้ามานะครับแล้วก็ทำทรงให้มันเป็นแบบทรงออกแบดแบดหน่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีพวกไฟเลี้ยวหลังนะครับไฟเลี้ยวหลังตัวนี้นะครับเราก็เอ่อเป็นยี่ห้อ เค แอนด์ เอส นะครับคู่หนึ่งประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับมีขาไฟเลี้ยวมีโช้คหลัง โช้คหลังเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆ Thruxton เก้าร้อยเนี่ยท้ายค่อนข้างสูงแต่เราสามารถเอาโช้คหลังของ จี ร้อย อ่ะมาใส่ได้นะครับพอเราใส่โช้คหลัง ที ร้อย ทำให้ตูดมันเตี้ยลงมานะครับทำให้เหมือนเป็นทรงรถเหมือน จี ร้อย ตามปกติทั่วไปทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนยางครับ ยางคันนี้เราก็ใช้เป็น เอ็ม ที หกสิบ เหมือนเดิมนะครับสเปคเดียวกับเหมือนพวก Royal Enfield ใส่กันจริงๆมันคือสเปค Triumph นะครับแต่เราก็จะแนะนำให้เอาไปใส่พวก Royal Enfield กันนะครับมันจะหา หาหนึ่งคือหาซื้อได้ง่าย นะครับสอง แล้วยางคุณภาพที่ดีมากและดีที่สุด เอ็ม ที หกสิบ นะครับที่ผมแนะนำ คันนี้ทำอะไรไปอีกก็จะมีฝาเครื่องครับฝาเครื่อง Thruxton เก้าร้อย ส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์ เป็นสีบรอนซ์เยอะนะครับเป็นสีเงินนะครับอันนี้เราก็ทำเป็นตัวเป็นฝาเครื่องสีดำทั้งหมด ทั้งทุกชิ้นเลยครับก็มีฝานี้ครับมีฝาครอบวาล์วมีฝาเครื่องด้านนี้นะครับที่เราทำเป็นสีดำใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มีอะไรแต่งก็คือตัวนี้ฝาครอบหัวฉีด ฝาครอบหัวฉีดตัวนี้ก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับอยู่ประมาณคู่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวท่อ ท่อคันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ ออกแบบออกมานะครับเป็น เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้าออกแบบขึ้นมาครับล้อเล่นครับเป็นลูกค้าออกแบบนะครับเขาชอบทรงนี้นะครับแต่ทางสำนักเราก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์ให้คุณลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับตามทรงที่คุณชอบนะครับ ดูต่อกันเลยครับว่า มาไล่มาถึงตรงนี้สีถังครับสีถังอันนี้ก็ทำใหม่นะครับก็จะเป็นงานที่ มีฟอนต์เจ้าตัว Triumph ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนโลโก้ Triumph รุ่นเก่าสมัยก่อนนะครับเป็นโลโก้แต่งนะครับก็จะทำสีเฉพาะโลโก้ใหม่ทำสีถังใหม่ทั้งใบเลยนะครับอันนี้จะเป็นสีดำเป็นเฉดสีดำตัดบอลนะครับ เราจะเข้ากันก็จะมีฝั่งกระเป๋าก็จะทำสีใหม่เหมือนกันนะครับคันนี้ ต่อไปเราก็จะมาดูช่วงแฮนด์ครับ แฮนด์นะครับแฮนด์เดิมอ่ะของ Thruxton เก้าร้อยนะครับก็จะเป็นเป็นแฮนด์ M bar ครับส่วนใหญ่เขาเรียก M bar แต่ตัวนี้เราก็ใส่เป็นแฮนด์ Tracker ครับตัวนี้จะเป็น Tracker เตี้ยเป็นไซส์หนึ่งนิ้วนะครับเป็นแฮนด์ที่แบบว่า ขึ้นมายกระดับแรก ก่อนที่มันจะมาเป็น Tracker high นะครับอันนี้ยังเป็น Tracker เตี้ยอยู่อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้านนะครับอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองส่วนเจ้ากระจก กระจกก็ใช้แบบธรรมดานะครับคู่ละพันกว่าบาทใส่นะครับสามารถใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์นะครับสองชิ้นอ่าสองชิ้นนี้คู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นี่แหละคือราคาที่เราจะต้องบอกราคาลูกค้ามีลูกค้าคอมเมนต์มาให้มาพักหลังใช่ไหมไว้คอมเมนต์เรื่องราคาใช่ไหมอ่ะราคาตัวนี้ครับมือเบรกมือคลัตช์ก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ฝาปิดปั๊มฝาปิดปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับก็อยู่ราคาประมาณแปดร้อยแล้วก็มีขาไม้ ตัวเนี้ยช่วงหน้าส่วนใหญ่ไม้จะกระดกขึ้น แต่ถ้าใครจะแต่งพวกตัวรุ่น ที ร้อยรุ่นเก่านะครับเวลาทำทรงพวกนี้ครับต้องเปลี่ยนขาไม้ด้านบนใหม่ขาไม้ด้านบนเนี่ยจะมีประมาณสองหรือสามแบบอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับทุกที่กุญแจจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ แต่ตัวนี้เราย้ายขึ้นมาจับ กับแผ่นไม้ด้านบนแล้วก็ลดแผ่นไม้ให้จากที่มันเอียงขึ้นนะครับให้ลดต่ำลงนะครับ ตัวแผ่นไม้ตัวนี้ได้อยู่ราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับแต่จะมีหลายหลายอย่างนะครับคือหนึ่งไม่มีสวิตช์กุญแจก็มีแล้วล้นหน้าเข้ามาอย่างนี้มีสวิตช์กุญแจด้วยแล้วก็มีที่เป็นเหลือไม้เดียวเอาไว้ลูกเดียวก็ได้นะครับตัวรุ่นออยออยคูเนี่ยค่อนข้างที่จะแต่งได้เยอะแล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่ค่อยมีก็จะเป็นตัวที่แบบ แต่งง่ายแต่งได้หลายแบบหลายเฉดมาก ส่วนตัวขาขาไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับขาไฟหน้าตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยว เค เอ็น เอส นะครับแล้วก็มีขาจับขาจับด้าน ขาจับตัวนี้เราใช้เป็นหูรัดนะครับของธรรมดาทั่วไปนะครับราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าแต่ถ้าเปลี่ยนแฮนด์แล้ว ผมลืมเลยลืมช็อตนี้ว่า Thruxton เก้าร้อยเวลาถ้าคุณเปลี่ยนแฮนด์หรือทรงไหนก็แล้วแต่เราต้องเปลี่ยนชุดสายด้วยนะครับสายคลัตช์สายคันเร่งแล้วก็สายเบรกหน้านะครับทั้งหมด สาม สี่เส้น นะครับสาม สามชิ้นนะครับก็สายคันเร่งจะมีสอง ก็จะมีประมาณนี้ครับคันนี้แล้วก็มาช่วงหน้า อีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นบังโคลนหน้าครับตัวนี้จะเป็นบังโคลนหน้าแต่งตัวสั้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแต่งตรงนี้เราต้องย้ายมันจะมีแผ่นชาร์จที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แผ่นชาร์จตัวนี้ ส่วนใหญ่เราก็จะย้ายออกนะครับ มาไว้ด้านหลังตรงนี้ ราคาตัวขาตัวขาย้ายแผ่นชาร์จก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทได้ครับ อันนี้เราย้ายออกมานะครับ เพื่อช่วยตรงนี้หน้าโล่งนะครับ เราสามารถที่จะแต่งแล้วก็เซตตรงช่วงนี้ได้นะครับ ตามปกติเลย แล้วก็มีกันแข้งครับ กันแข้งตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาไม่เกินประมาณนี้ครับ ใครสนใจอะไรชิ้นไหนเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ พวกบังโคลนหน้าขาไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยครับ เวลาเราจัดทรงนะครับ แล้วก็มีตัวท่อ ตัวท่อเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ จะเป็นงานไทย แต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะมีค่าเซรามิกเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็อยู่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นท่อที่เป็นทรงสีดำนะครับ ส่วนด้านนี้เราพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนโซ่หลังใหม่นะครับ โซ่หลังก็อยู่ราคา สองพันแปดร้อย นะครับ จะเป็นของยี่ห้อ อาร์ เค ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็มีตัวฝาครอบสเตอร์หน้าแต่งนะครับ ตัวนี้อยู่ชุดประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ มีใครสนใจตัวไหนอีกสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับ เราก็จะมีรถแต่งดีๆอย่างเงี้ย แนะนำให้พวกท่านทุกๆคนนะครับ สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องอะไร ในการแต่งได้ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องการที่แบบว่า เอ้ย รถทรงนี้ แต่งแล้วเป็นยังไง น่าซื้อไหม ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองแสน ราคาเปรียบเทียบเท่ากับ Royal Enfield เลยนะครับ ตัวนี้ถามว่ามือสองตัวนี้น่าเล่นไหม น่าเล่นนะครับ จะเป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ผมแนะนำว่าคุณน่าจะซื้อมาแล้วก็มา custom หรือมาทำทรงใหม่ จัดทรงใหม่นะครับ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วเรา
ค่า service แพงไหมบางคนกลัวเรื่องค่า service แพง
ไม่นะครับ ค่า service ก็พอๆกับ Royal Enfield เลยครับ ถ้าใครกลัวว่าค่า service แพงเนี่ย สามารถเดี๋ยวนี้ครับ รถพวกนี้ครับ สามารถทำร้านข้างนอกได้ ครับ สามารถทำกันเองได้ แต่ถ้าใครกลัวโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เราสามารถให้คำแนะนำได้นะครับว่าเอ่อรถพวกนี้จะมีปัญหาอะไรมากไหม มีอะไรมากไหมที่จะต้องคอย service เขาที่อยู่ตลอด เพราะว่ารถเขาถ้าเป็นตัว Thruxton เก้าร้อยเนี่ยจะเป็นปีเก่าแล้ว ที่อ่า ไม่มีจำหน่ายของรถใหม่แล้ว แล้วก็ประกันของศูนย์หรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีแล้ว แต่เราซื้อมาเป็นรถมือสองปุ๊บ เฮ้ย เราต้องเริ่มจาก service อะไร แล้วก็ยังไงนะครับ อันนี้ผมให้คำแนะนำได้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ มาเราดูกันท่อกันต่อเลยดีกว่าครับ เสียงดังนะ ลั่นเลยนะ แน่นๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะด่าเอา ดูดูรอบเดินเบาครับ ผมนึกว่าฮาร์เลย์ครับ ล้อเล่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ยังไงวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเราขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราจะหา เจ้าตัวรถดีๆนะครับแล้วก็มารีวิวให้ดูกันอีกนะครับว่า แต่ละคัน ใช้อะไรแต่งราคาไปเท่าไหร่บ้างแล้วก็มีตัวไหนที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมทุกๆคนนะครับได้เป็นตัวเลือกเป็นข้อมูลเอาไว้ในการตัดสินใจในการแต่งรถนะครับ เราก็จะมีข้อมูลพวกนี้ให้พวกท่านดูนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอเครถลูกค้า มันต้องอย่างนี้แหละเสื้อเสื้อได้หมด เดี๋ยวก่อนถ่ายรีวิวต้องแบบเอี่ยมนิดนึง อะไรอะคราบอะไรอะ โอ้หายน้ำลาย เวลารีวิวแล้วกระเด็นไปเยอะ เดี๋ยวส่งลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าว่าเอา